เมืองแห่งไฟแสงสี เมืองที่ไม่เคยหลับไหล เปิด 24 ชั่วโมงตลอดนะครับ คันใหญ่เบ้อเริ่ม ล้อใหญ่เบ้อเริ่มนะครับ ไปกระแทกใครนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ กระเด็นแหลกลาญ คุณผู้ชมครับ ที่นี่เมืองลาสเวกัส lasvegas Strip นะครับ ตอนนี้ใกล้ที่จะทำการแข่งฟอร์มูล่าวันแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเขาก็จะติดตั้งไฟบนถนนเลยนะครับ สำหรับแข่งรถฟอร์มูล่าวัน ดูรั้วกำแพงต่างๆนะครับ นี่นะครับบรรยากาศตอนกลางคืนนะครับ เวลาแข่งกันนะครับ เขาก็จะแข่งตอนกลางคืนนะครับ เมื่อกี้กะจะขึ้นไปบนทางด่วนนะครับ แต่ว่าเข้าเลนผิดมาแล้วนะครับ ก็เลยต้องมาตามที่เลนเขาบอกไว้ให้มานะครับ นี่คือถนนลาสเวกัสบูเลวาร์ดหรือ lasvegas Strip นะครับ ตอนกลางคืนวันศุกร์นะครับ 3 ทุ่ม 20 นาทีนะครับ ดีนะมารถไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะครับ บรรยากาศสวยงามมากนะครับคุณผู้ชม เมืองแห่งไฟแสงสี เมืองที่ไม่เคยหลับไหล เปิด 24 ชั่วโมงตลอดนะครับ Open 7/24 City never sleep. คนที่นี่ก็ทำงานนะครับ เป็น3กะนะครับ เขาเรียกว่าเป็นชิปนะครับ กะหนึ่งก็8ชั่วโมงนะครับ แต่ว่าถ้าไม่ busy นะครับ ไม่ยุ่งนะครับ เขาก็มีหลักเกณฑ์เขาคือส่งคนกลับบ้านได้นะครับ เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นจะต้องทำ8ชั่วโมง กะกลางวันเขาเรียก day shift นะครับ กะกลางคืน คือตอนบ่ายไปจนถึงกลางคืนนะครับ ก็เรียกว่า swing shift และกะดึกนะครับ ก็คือประมาณตีสองอะไรประมาณนี้นะครับ ออกก็ราว8โมงเช้านะครับเขาเรียกว่า graveyard นะครับ ว่าจะไม่ติดนะครับ แต่ก็ติดนะครับ ดูรถเขาแต่งนะครับ ล้อใหญ่มาก รถกระบะนะครับ บางคนก็แต่งรถนะครับ มีลำโพงเปิดเครื่องเสียงดังลั่นก็มีนะครับ ชอบโชว์ออฟนะครับ พวกมอเตอร์ไซค์ฮาร์เลย์เดวิสันนะครับ ก็มีอย่างนั้นเยอะเหมือนกันนะครับ ขับรถมาเร่งเสียงตรึ้นตรึ้นตรึ้นดังลั่นแล้วก็เปิดเพลง ดังสนั่นหวั่นไหวนะครับ ทุกอย่างใหญ่โตมโหฬาร ดูรถกระบะนั้นนะครับ สูงมากนะครับ อเมริกานั้นชอบของใหญ่ๆอะไรก็ใหญ่ทั้งนั้นนะครับ คันใหญ่เบ้อเริ่มล้อใหญ่เบ้อเริ่มนะครับ ไปกระแทกใครนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ กระเด็น แหลกลาน ขวามือนะครับเป็น Fountain Club นะครับ ตรงหน้า Bellagio Resort and Casino Las Vegas แข่ง3 วันนะครับ คืนแรกนะครับก็จะเป็นการทดลองถนนนะครับ ก็ขายบัตร ให้คนเข้ามารับชมมาดูนะครับ ช่วงเดือนนี้นะครับ November อากาศก็เย็นเริ่มเย็นนะครับ ดูรถโฆษณานะครับนี่เป็นเครื่องดื่ม น่าจะเบียร์นะครับบัตรไลท์ เนี่ยนะครับ บนรถ6 ล้อนะครับ ส่วนมากเขาจะมีบิลบอร์ดนะครับแต่อันนี้เป็นโชว์รูปกระป๋องเบียร์เลยนะครับ โอเคไฟเขียวแล้วนะครับ ผมจะเลี้ยวขวาตรงนี้นะครับแล้วก็ไปขึ้นทางด่วนนะครับ ถ้าเราขับบน Las Vegas Strip นะครับ ก็รถก็จะติดยาวไปเรื่อยนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ทางที่เขาเพิ่งสร้างใหม่นะครับ ให้ข้ามเข้าทางด่วนได้เลยนะครับ นี่เราจะเลี้ยวซ้ายเข้าตรงนี้นะครับ เมื่อก่อนไม่มีนะครับ ข้างหน้านั้นก็สนามฟุตบอลนะครับ ชื่อ Allegiant Stadium โอเค วันนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้กับช่อง Life in USA by เฮียเบิ้ม Las Vegas ด้วยนะครับ See you next time. Bye bye.